ดอกจอกนั่นล่ะ เป็นตาแซ่บแท้ อันนี้คันไถนาเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้วนี่ คันแทนา ดอกจอก กินดอกจอกนั่นล่ะ เป็นตาแซ่บแท้ อันนี้คันไถนาเนาะ ฝนก็ตก นั่งเบิ่งพ่อครัวกินละเยอะ เยอะนำ ผ้าขี้ริ้วแบบขาว กรอบคัก อ่ะ อันนี้ผักสะใบายนาง บ้านเฮาเอิ้นสะใบายนางคือกันบ่ ภาษากลางเอิ้นว่าสะใบายนางบ่ นก มันมีรังนกเหรอ กินบ่หมด อันนี้มันหลาย กินเหมือนน่องวัวเลย แต่ไม่ใช่น่องวัว คันไถนา ขอผักก่อน ผักแพว ผักแพว จะไปนะ เองบ่ มา มันยังแบบสะใบายนาง จ้ำหลายบ่ได้พี่น้อง ขม <laughs> ไม่ใช่ขมธรรมดานะ ขม มักเปรี้ยวเปรี้ยว เข้ากันเลย หลาย กินหลาย ตัวนี้นุ่มๆ คันแทนา มา มา พอแล้วพี่น้อง อิ่มแล้ว เพราะว่าน้องไก่อะ เพิ่นอยากกินนำ พอละ อิ่มแล้วอะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้าพี่น้อง กล่าวคำว่า สวัสดีจ้า